ใครฉลองอยู่ก็ ฉลองเผื่อด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ <laughs> จะนอนแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับตอนนี้ อากาศ สิบเก้า องศานะคะ หนาวมาก ก็เลยเข้าดาวอยู่บ้านละกัน พี่โอม สวัสดีปีใหม่ค่ะ อยู่ในชุดนอน แล้วก็มีสิวอยู่กลางหน้าผากหนึ่งเม็ด <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน เมื่อกี้ก็ออกไปดูพลุนะว่า เออ เมื่อกี้ก่อน ประมาณห้าทุ่มห้าสิบเก้า สวดมนต์เบาๆ เที่ยงก่อนเที่ยงคืน พี่หงสวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะพี่หง ได้สิคุณโอม เดี๋ยวกลับไปกรุงเทพเดี๋ยวไป ปาร์ตี้หมูกระทะบ้านคุณโอมกัน คิดฮอดเช่นกันเด้อ อินชนอน miss you โอเคค่ะ ทุกคนก็แวบมาสวัสดีปีใหม่นะคะ เดี๋ยวก็จะ นอนละ ใครที่ฉลองกันอยู่ก็เมาไม่ขับนะจ๊ะ ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน Happy New Year อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ฝากด้วยนะปีปีนี้สิไม่ใช่ปีหน้าปีนี้นะคะ มือเปล่ามหาอุดนะคะ อย่าลืมพี่อูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ Happy New Year เช่นกันนะคะ นพดล เห็น <laughs> Happy New Year เช่นกันเจ้า เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะวันโปรโมทละคร ง่วงหรือยังครับ เริ่มง่วงแล้วค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้ก็คือพลุดังสนั่นหวั่นไหวแอบออกไปดูพลุหน้าบ้านมานะคะ โอเคค่ะทุกคนบายมาสวัสดีปีใหม่นะคะ ในชุดนอน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย เจอกันนะ ไว้พรุ่งนี้อาจจะมาไลฟ์ใหม่นะคะ บ๊ายบาย อ่ะอ่ะ